นานแล้วทุ่มหนึ่ง ฮะไม่ได้มานั่งสนทนาตอนทุ่มหนึ่ง คือยกเวลาให้อ่า ครูบาชายมิชิเจิ้นครูบาทุยครูบาจ๊อบเนาะ แต่ทีนี้หลวงตา ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนมาก็ล้างไพ่ใหม่หมดล้างเวลาใหม่ คือเปลี่ยน เพื่ออ่า มาบวชแล้วเวลามานั่งคุยกันตอนหน้าครูนี่แหละ คุยกัน เขาพูดถึงเรื่องตำรวจมันก็เป็นตำรวจมาสิบปีอย่างเงี้ย พอเขาพูดเรื่องทหารมันก็บอกมันมันรับราชการทหารมาสิบปี พอเขาพูดถึงเรื่องขับรถมันบอกมันขับรถมายี่สิบกว่าปี เราพูดอะไรมันก็เป็นเขาอ่ะสี่ปีห้าปีมั่ง กูก็เลยบอกบันทึกไว้ พอมันพูดจบกูว่ามึงอายุเท่าไหร่ สี่สิบปีมึงพูดมามันห้า ร้อยกว่าปีแล้ว มึงสึกซะ ก็เลยให้สึก เพราะว่าเป็นพระถ้าไปโกหกแล้ว ถือว่าเป็นโกหกนะ ขี้คุยไง อ่านิสัยสมณสาโลภ อ่ะ อ่ะ ต้องพูดจริง นะ โกหกไม่ได้ เพราะเพราะกับคำพูดของครูบาอาจารย์หรือสมณสาโลภเนี่ย ใครจะโกหกมาตรฐานของใครหลวงตาไม่รู้แต่สำหรับหลวงตาเนี่ยไม่โกหก ถ้าคนโกหกเนี่ย จะไม่ทำชั่วเป็นไม่มี ใครจะเชื่อไม่เชื่อนะ มันเป็นเรื่องของเขา แต่สำหรับเราเชื่อมั่นในตัวศีลในธรรมเพราะสัจจะคือศีลตัวเนี้ย ธรรมะมัน ถ้าไม่มีศีลไม่มีสัจจะมันก็ไม่ถึงธรรมหรอก เพราะตัวศีลตัวเดียวเนี่ยเป็นสัจจะ ไม่ต้องไปรักษาศีลหลายข้อ รักษาสัจจะ มีหิริโอตตัปปะในหัวใจ นั่งตามสบายนะวันนี้โอ้โหเต็มศาลาเลยนะ <laughs> จริงๆนะ <laughs> เพิ่งวันแรกที่บอกหลวงตาไม่เคยบอกให้คนอื่นกดไลค์กดแชร์นะไม่เหมือนอาจารย์ตะวัน อะ อะไรนะสโลแกนเขา เจริญธรรมยามค่ำคืน <laughs> วันหนึ่งไปพูดตอนบ่ายไง เจริญธรรมยามค่ำคืนโอ้ตอนบ่ายเหรอ <laughs> อาจารย์ตะวันเมื่อคืนไอ้อ้วนเลือดหมู เขาเอาหนังตีนหลวงตาไปไว้บ้าน มันไม่เป็นพระธาตุ จะมีแต่มด ฮะ มันก็เลยโทรมาแล้วก็ถ่ายวิดีโอคอลให้ดู ทำไมหนังตีนหลวงตาไม่เป็นพระธาตุ แต่มดขึ้นเต็มเลย กูจะเป็นรู้มึงแล้วน้ำท่วมบ้านมึงมดมันก็ขึ้นสิ ฮะ หรือกูเป็นเบาหวานก็ไม่รู้ มันก็เลยว่าจะหาหมอมาตรวจเบาหวาน <laughs> อะไรจะให้หนังตีนกูเป็นพระธาตุ เป็นไม่เป็นไม่เกี่ยวกับกูจริงไหม พูดถึงเรื่องธรรมะ มันต้องมีสติปัญญา ไม่ใช่เชื่อเรื่องเดียว อ่าไปวิงวอนร้องขอ อ่า คนนั้นคนนี้ถ้ามันขอได้โอ้ย ไม่ต้องไปทำการทำงานหรอก ไปขอพญานาค ไปขอท้าวเวสสุวรรณ ไม่รู้อยู่บ้านไหนเมืองไหนท้าวเวสสุวรรณกูเห็นแต่ปั้มลูกขึ้นมา ท้าวเวสสุวรรณอยู่ จังหวัดไหนก็ไม่รู้ ใครเป็นญาติพี่น้องท้าวเวสสุวรรณบ้างเนี่ย นี่ศาสนาพุทธ นะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ไม่ได้ว่าโยมนะไม่ได้ว่าใครพูดเป็นกลางๆธรรมะศาสนาพุทธ เป็นศาสนาแห่งปัญญา เป็นศาสนา ของผู้ตื่น ไม่ใช่ไสยศาสตร์ เป็นเทวนิยมนั่นเทวนิยมนั่นศาสนาอื่นแต่ศาสนาพุทธเป็นอาเทวนิยม พูดถึงเรื่องกรรม ไม่ใช่ไปวิงวอนร้องขอลมๆแรงๆร้อยวันพันปีเพิ่งจะมาฮิตนี่ท้าวเวสสุวรรณต่อไปก็ลืมเวสสุวรรณแล้วมีอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้แหละ ฮะฮิตเป็นช่วงๆลิ้นหุ้ย สามสิบเอ็ดภพ นะ นรกสี่โลกมนุษย์หนึ่งสวรรค์หกอรูปภพอรูปภพสิบหก อรูปอ่ารูปภพสิบหกอรูปภพสี่สามสิบเอ็ดภพเนี่ย มันจะต่างอะไรกัน ฮะกิเลสยังเต็มหัวใจโลภก็หลงยังเต็มหัวใจอยู่เป็นผู้หลงอยู่ ฮะ สัตว์โลกทั้งหลายหมายถึงสามสิบเอ็ดภพไม่ยกเว้นใครเลยสัตว์แปลว่าคล้อง ฮะ คล้องอยู่ในการมีการเป็นในภพในชาติมีแต่กิเลสเต็มหัวใจอยู่มันจะวิเศษตรงไหนฮะ ไม่ว่าเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์เนี่ยมันจะวิเศษตรงไหน ในเมื่อมีกิเลสเต็มหัวใจอยู่ มันจะต่างอะไรจากพวกเรา พวกนี้ก็เกิดจากมนุษย์นี่แหละ หลวงตาถือว่ามนุษย์เนี่ย เป็นภพที่เกิดยากที่สุดการเป็นมนุษย์นี่ยากกว่าเป็นเทวดา หลายพันเท่า หลายล้านเท่าเทวดาอยากเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์หรือคนเราเนี่ยเป็นมัชฌิมาเป็นมัชฌิมาภพ คือเป็นกลาง มนุษย์เนี่ยทำเอาสวรรค์เอาพรหมเอาอะไรได้หมดเลย เอาใหญ่กว่าเวสสุวรรณก็ได้ มนุษย์เนี่ยสร้างเอา สร้างเอานรกก็ได้ มนุษย์เนี่ยอยากเป็นอะไรสร้างเอาหรือเรียกว่ากรรม จะมีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้ล่ะ ฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปขวางใครอยากเชื่ออะไรก็เชื่อแต่พูดถึงเรื่องพุทธ พุทธบริษัทสี หลวงตาพูดมาตลอด นะ คุณจะนับถืออะไรไม่สำคัญหรอก แต่ทุกนั้นมีอยู่ ทุกนั้นแหละคือสัจจะ ทุกนั้นแหละคือธรรม ใครเห็นทุกคนนั้นเห็นธรรมใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเรา คนฉลาด หาทางทุกข์หาทางออกจากทุกข์ในตัวทุกข์ แต่คนโง่ ไปแสวงหาที่ไหนไม่รู้ ใครจะพูดอะไรไม่สนใจ สิ่งไหนพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่าทำมันเสียเวลา ชีวิตเรา ไม่ต้องให้ผีให้เทวดามากำหนดหรอก เรานี่แหละเป็นผู้กำหนดเอง เรานี่แหละเป็นผู้สร้างกรรมเองเราเลือกเกิดเองอยากเป็นควายหรือทำเหมือนควาย ฮะอยากเป็นคนทำเหมือนคนอยากเป็นเทวดาทำเหมือนเทวดา อยากเป็นพระอริยะ ปฏิบัติธรรมอย่างพระอริยะ ไม่มีใครมาดลบันดาลหรอก มาขี้โม้เลย จำไว้นะ ศาสนาพุทธเราเนี่ยต้องพึ่งตนคือพึ่งธรรม เดี๋ยวนี้ศาสนาพุทธกลายเป็นพราหมณ์แล้วมีแต่พิธีกรรม พระก็กลายเป็นหมอผี ปากก็พร่ำเพ้อเรื่องธรรมะ มันเกิดอะไรขึ้น เพราะเราเข้าไม่เข้าใจในธรรมอันประเสริฐนี้ธรรม เป็นคำกลางๆพระธรรมหมายถึงคำสอน ของพระพุทธเจ้า ฮะ ฮะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อ อาศัยศรัทธาอย่างเดียวไม่ได้ ต้องปฏิบัติ นำเอาพระธรรมนั่นแหละมาปฏิบัติมาลงมือทำเรียกว่าปฏิบัติ ส่วนมากก็จะไปรู้จากคนอื่นนะนะ ชีวิตเรา เรามาบวชเนี่ยเราลงทุน เอาชีวิตเราเนี่ยลงทุน ลงทุนปฏิบัติ ได้ไม่ได้ช่างหัวมัน อ่าไม่ดีให้มันตายไม่ตายมันดี ถึงยังไงมันก็จะตายอยู่ไม่อยากตายมันก็ต้องตาย เกิดมาตาย แม้แต่หลวงตานั่งพูดอยู่นี่ก็ต้องตาย ถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิด นั่นคือความจริงนั่นคือสัจจะ สัจจะแปลว่าอันเดียวคือเที่ยง นอกนั้นเป็นสองหมดอยู่ในกฎของอนิจจังหมดอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ทั้งหมดเลย ฮะ เพราะเป็นธรรมคู่ ถ้ายังมีรักก็ต้องมีชัง ถ้ายังมีบาปก็ต้องมีบุญ ถ้ามีร้อนมีหนาวแต่สำหรับธรรมะพระเจ้าเข้าถึงเป็นสัจจะหมายถึงอันเดียว เป็นผู้ตั้งมั่นเป็นเอกตาหมายถึงอันเดียวเป็นหนึ่ง ไม่มีสอง นี่ธรรมะพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ คุณจะนับถือไม่นับถือศาสนาไม่ได้เดือดร้อนหรอกใครจะนับถือไม่นับถือหลวงตาหลวงตาก็ไม่ได้เดือดร้อนหรอก เพราะหลวงตาบวชมาเนี่ย ก็มีครูบาอาจารย์บางทีก็ไม่รู้จักหลวงตาก็ทำเป็นตะรู้จักก็มีคนก็เหมือนกันทำท่าเป็นรู้จักคนอื่นดีกว่าตัวเองด้วยซ้ำไป เนี่ยเนี่ยนิสัย ชอบมองไปข้างนอก นิสัยสันดานของคนเป็นอย่างนั้นชอบดูคนอื่น หลงตนไง นั่งอยู่บ้านก็ไปคิดถึงคนอื่นเรื่องของคนอื่นเสือกดีนักเนาะ โลกของจิตย่อมเสือกย่อมใส ฮะพระพุทธเจ้าว่าอย่างเงี้ย เสือกใสไปข้างนอกเรียกว่าสมุทัย คือส่งจิตออกนอก ส่งความคิดนั่นแหละความผิดคนอื่นนี่เท่าภูเขา ความผิดของเราเนี่ยเท่าเส้นได้ ฮะนั่นนั่นนั่นนิสัยถ้าคนอื่นพูดนะโอ้โหเห็นต่างไม่ได้ ฉลาดแหลมคมมากกิเลสตัณหาเนี่ย พอให้เอาจริงๆรู้ไปหมดแต่อดไม่ได้ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย พอพูดมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยเนาะกูพูดก่อนไลฟ์สด จนเสียงยังไม่มี <laughs> เพราะฉะนั้นนะ ลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ ต้องรักษาตัวรู้ตัว ฮะ มองเข้าไปในตัว นี่เขายังมีคนมาถามนะว่าอัศจรรย์แท้ แม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ร้อยกว่า ปกครองยังไงกูบอก กูไม่ได้ปกครองให้มันปกครองมันเอง ฮะ พอเขาครัวมันก็ถือมีดคนละเล่ม <laughs> อ่ะ นั่นแหละเวลาฉุกเวลาที่หวาดเสียวที่สุดก็มีดอยู่ในมือมัน ระวังดีๆนะไม่ชีแต่ไม่มีเนาะ แต่ด่ากันเป็นธรรมดาเนาะ มีไหม ไม่ค่อยมีแสดงว่ามีอยู่ <laughs> เอามันมีนะ สมัยหนึ่งเนี่ยอยู่สารคามเนี่ย ฮะมีเณรองค์หนึ่งเณรเขาเรียกเณรหรือเถรนี่แหละ อายุสี่สิบกว่าแล้วบวชเณรอยู่สารคาม นะ แต่เณรองค์นั้นชื่อว่าเณรสุวรรณ แกอยู่วัด ทางสารคาม อย่าเอ่ยชื่อวัดเลย แกรู้จักหลวงตาตอนนั้นหลวงตาเป็นเจ้าวาดวัดป่าภูทำนกอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร วันนั้นไปเจอกันที่อำเภอกุชินารายไปขึ้นรถสองแถว ไปเจอกันเราโอ้เณรสุวรรณ มายังไงเนี่ย ผมจะไปอยู่กับอาจารย์ครับเอ้า ทำไมไม่อยู่สารคามแล้วเหรอ ผมอยู่ไม่ได้พระวัดนั้นกินข้าวเย็นหมด อ้าว แล้วเณรไม่กินกับเขาหรอผมไม่ค่อยกินเท่าไหร่ <laughs> แกว่า ผมไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับแกว่า <laughs> แสดงว่ากินอยู่ <laughs> ทำไมไม่กินกับเขาล่ะกินเพราะให้มันเสมอกันมันอยู่ด้วยกันได้ ไม่เอาละผมจะไปอยู่กับอาจารย์ไงว่า เณรสุวรรณ <coughs> โอ้ยเณรสุวรรณเนี่ยมีประวัติเยอะ คนสารคามหลวงตาบวชอยู่วัดป่ากุงสมัยนั้น หลวงตาบวชอยู่ปีสี่สอง ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หลวงตาอยู่วัดบวชอยู่วัดป่ากุงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด บวชกับหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ใหญ่จะเรียกว่าหลวงปู่ใหญ่แต่ว่า อ่าส่วนคนคนจะรู้จักว่าหลวงปู่ศรีมหาวิโร แต่ลูกศิษย์ลูกหาจะเรียกหลวงปู่ใหญ่ มีคนหลายคนบอกว่าหลวงตาแอบอ้าง บวชไม่ทันหลวงปู่ศรี ถ้าบวชทันหลวงปู่ศรีทำไมหลวงตาเพิ่งแปดพรรษาเองว่างั้น เพราะว่า หลวงปู่ศรีตายก่อนว่างั้น ก็กูบวชสองครั้ง บวชปีสี่สอง แล้วก็สึกเนี่ยบวชใหม่ บวชเพิ่งได้แปดปีเนี่ย บวชใหม่เนี่ยก็บวชอยู่วัดสาขาไม่ได้บวชอยู่วัดป่ากุง หลวงตาบวชอยู่วัดป่าศรีโพชัยอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด บวชอยู่กับเจ้าคณะอำเภอโพชัยเป็นอุปัชฌาย์ บวชครั้งแรกบวชอยู่วัดป่ากุง พระราชธรรมานุวัตรนะ เจ้าคุณเลื่อนเป็นอุปัชฌาย์นี่บวชครั้งที่สอง ไปสืบดูได้ถามดูได้ หลวงปู่ศรีมหาวิโรเป็นครูบาอาจารย์ที่มากล้นด้วยพระบารมี หลวงปู่ใหญ่ ถ้าไม่มีหลวงปู่ศรี จะไม่มีพระสิ้นคิดในวันนี้ บุญคุณล้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดมาแล้วจะร้องไห้ ถ้าพูดถึงหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่เนี่ยนะ ท่านเป็นคนพูดน้อยมากหลวงตาอยู่กับท่านแปดปี ได้ยินท่านเทศอยู่สองสามคำมั้ง บวชมาหาอยู่หากินมันก็ได้จะขี่เพิ่นว่า พากันเฮ็ดเอาแน่เพิ่นว่า บวชมากับบ่ย่างน้ำมูขี่หูเหี่ยวเขามันพอบวชอายุเพิ่นว่า มันแม่นความเพิ่น หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีมหาเวโรเนี่ย ไม่เคยนะหลวงตาเนี่ย ไม่เคยรู้จักท่านหลวงตาเป็นคนบวชอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดไม่เคยรู้จัก ถ้าไม่มีหลวงปู่ศรีมหาวิโร จะไม่มีพระองค์ที่นั่งพูดอยู่นี่ เพราะหลวงตาไม่เคยสนใจเรื่องพระเลยไม่เคยสนใจเรื่องวัดเลย จริงๆจะไม่รู้ดีรู้ชั่ว จะไม่รู้ตัวรู้ตนถ้าไม่มีองค์หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีมหาวิโร หลวงตาสำนึก ในบุญคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่เคยลืมเลือน เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เหนือเศียรเกล้า ลงใจที่สุดคือหลวงปู่ศรีหลวงปู่ใหญ่ องค์อื่นไม่รู้ไม่ใช่ท่านไม่ดีนะ แต่เราชอบของเรารักของเรา อย่างนี้แต่หลวงตา ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปวัดป่ากุงนะเคยไปก่อน ก่อนเข้าพรรษาหรือเปล่า หรือเข้าพรรษาจำไม่ได้ ก่อนเนาะ เคยไปครั้งเดียวเนาะ หลวงตาไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศรี ไม่เคยบังอาจ เมื่อก่อนหลวงตาไม่เคยติดรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลย ไม่เคยแอบอ้าง เนี่ยพูดเลย ไม่เคยแอบอ้างนี่ไม่เคยเลยนี่โยมเอามาจากสารคาม เอามาให้ อยากให้ติดหลวงตาค่อยติด เพิ่งติด ติดได้ปีกว่าๆเนี่ยมั้ง ติดรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาไม่มีติดแต่รูปของตัวเองนี่แหละเสียก็เสียกูเนี่ย ฮะขายตัวเองเนี่ยกิน ฮะ นักเลงพอพระองค์เนี้ย ดีชั่วอยู่ที่ตัวเรา ไม่เคยแอบอ้างครูบาอาจารย์ แต่ พูดยังไงก็ไม่เต็มปากหรอกเพราะเราบวชอยู่ที่นั่น จุดกำเนิดเราอยู่ที่นั่น อยู่ที่วัดป่ากุง ฮะ ปฏิเสธไม่ได้หรอก แต่หลวงตาก็ไม่เคยว่าหลวงปู่ใหญ่เป็นอาจารย์ เราเป็นแค่ขี้ผึ้งขี้เทียน ไม่ได้ โอ้ยไปเทียบเลย เราเนี่ย ไม่เท่าขี้ฝุ่นในตีนท่านเลยซ้ำไป กับครูบาอาจารย์ ไม่ว่าสายหลวงปู่มั่นหลวงตาเนี่ย พอหลวงปู่ศรีเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงตาเขาไม่เคยว่าหลวงตาเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงตาพูดแต่ว่าเป็นขี้ผึ้งขี้เทียนหลวงปู่มั่น ไม่เคยแอบอ้างก็พูดอย่างนี้มันเป็นความจริง แต่ดีชั่วมันไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงนั้นขึ้นอยู่ที่ตัวเราจะพูดปฏิบัติสายไหนมันก็บรรลุธรรมได้หมดถึงธรรมได้หมดแหละ แม้แต่โยมยังบรรลุธรรมได้เลยจะอยู่แอฟริกามันก็บรรลุได้ ไม่มีใครสงวนลิขสิทธิ์ว่าสายนั้นสายนี้นะ ธรรมะเป็นสากล ใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันก็เข้าถึงได้หมดเลยอย่าเป็นผู้ไปอย่าเป็นผู้ประมาท ผู้หญิงผู้ชายเข้าถึงธรรมได้หมด บวชไม่บวชแล้วเขาถึงได้หมดแหละเห็นไหม สมัยพุทธกาลพระสารีบุตร พระโมคคัลลาหรือครูบาอาจารย์องค์ต่างๆยังไม่ได้บวช ปัญจวัคคีย์ก็ยังไม่ได้บวชเห็นไหม จนกว่าบรรลุธรรมแล้วนะค่อยขอบวชกับพระพุทธเจ้า ชฎิลสามพี่น้องบรรลุธรรมเป็นพันนะ ก็ค่อยมาขอบวช ยังไม่มีพรรษาเลย มันไม่มีสายหรอก มหานิกายธรรมยุทธ์บรรลุได้หมด ถ้าทำชั่วมันก็ชั่วหมดแหละสายไหนก็ บวชไม่บวชบวชมาทำชั่วมันยิ่งชั่วเขาอีกนะ จำไว้ นะ ไอออกมาเถอะ <laughs> แม่เห็นไหมแม่ชีก็ไอได้พระก็ไอได้จริงไหมกิเลสตัวเดียวกันเนาะยายเนาะ จริงไหม ไม่ใช่เป็นโควิดนะ ตรวจไหม ถ้าไม่อยากเป็นอย่าตรวจนะ <laughs> เหมือนเขาบอกเนี่ย มีคนแก่อยู่ทางเมืองจีน อายุยืน สองร้อยสิบห้าปีก็เลยมีคนไปสัมภาษณ์เคล็ดลับของอายุยืน คืออะไร คือแจ้งใบเกิดผิดบ้าง <laughs> เพราะฉะนั้นใครอยาก ไม่อยากเป็นโควิดอย่าไปตรวจ <laughs> ถ้าตรวจสองขีดแล้วเป็นเลย ฮะ มีหลวงตาคนเดียวไม่ได้เป็นกับเขาไม่ตรวจ ครูบาชัยเป็นที่นอนห้องเดียวกัน ครูบาสิทธิ์เป็นไหม โอ้ยรีบเป็นนะครูบาสิทธิ์ เสียเปรียบเขา เป็นโรคใหม่ขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นกับเขาแสดงว่าไม่ทันสมัย <laughs> นะ พรุ่งนี้หลวงตาก็จะบริจาค ข้าวสารหนึ่งตันหนึ่งตัน ฮะ หนึ่งตันโดยคุณ <coughs> อะไรนะ ทีละเฮแปะเฮแปะ เจ้าสัวเจ้าสัว บริจาคข้าวสารมาสองตัน แล้วก็ จะบริจาคปัจจัย ไปช่วยพี่น้องน้ำท่วม ชาวพิบูลมังสาหารเนาะ ซึ่งมีเจ้าคณะอำเภอ พิบูลมังสาหาร ท่านแจ้งมาหลวงตาก็ยินดีเนาะทีนี้โทรไปหา เจ้าสัวแปะเจ้าสัวแปะเพื่อนกัน นะ แปะ โยมแปะ ก็ ยินดีเนาะ ช่วยข้าวสารมาสองตัน เจ้าสัวบอกว่าโอ้ยบอกมาเลย สิบตันก็ได้ ถ้าช่วยคนได้ ถ้าทำอะไรเป็นประโยชน์ได้ว่างั้นเจ้าสัวบอกว่านะ สิบตันก็ได้ ไม่อั้นว่างั้น เจ้าสัวแปะเจ้าสัวแปะ ฮะ แล้วก็ แม่ชีแป๊ว อ่าก็ร่วมมาห้าเอาสี่หมื่นสี่หมื่น เนาะ สาธุเนาะ อ่า อืม เห็นไหม มีแต่คนสละมีแต่คนจาคะ ผู้มี นะ ก็เสียสละนะ คุณธรรมค้ำจุนโลกจริงๆถ้าเมื่อไหร่ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ โลกาก็คือโลกของคนนั่นแหละใจคนนั้นแหละจะวินาศชิบหาย ถ้าใจขาดศีลขาดธรรม มันจะฆ่ากันแกงกันเหมือนสัตว์เหมือนผักเหมือนปลา มันจะเอารัดเอาเปรียบกันเพราะเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว เพราะธรรมะพุทธเจ้าเป็นการทำลายความเห็นแก่ตัว ฮะทานศีลภาวนา <coughs> พูดไปพูดมาเสียงก็หายไปหายไปเนาะ งั้นก็ขอยุติ เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สาธุ